เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke เอ ไอ จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่รักเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะนี่นะคะ ช่วงนี้นะคะก็สนับสนุนโดยนะคะตู้เย็น เอ ไอ จากซัมซุงค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ค่ะ และวิกซอลโกค่ะพี่ไก่
ค่ะ
นี่คิดถึงไหมตั้งสัปดาห์หนึ่งเนาะ
ไม่ได้เจอกัน
ดิฉันไปขายของที่งานลิ้นติดโปรแฟร์
ค่ะ อ่าฮะ
ของคุณก้องปิยะ
อ่าฮะ
แฟนๆเข้ามาทัก
ว่า
ดูอลหม่านจานใหม่นะอย่างนี้อย่างนั้นบางคนก็บอกคุณไก่ด้วยนะแต่งตัวจัดจ้านคือ <laughs> ที่ที่มาเล่าเพราะว่าขอบพระคุณคุณผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ติดตามชมรายการเรานะพี่ไก่
ที่ติดตามนะคะถึงจะติถึงจะชมถึงจะด่าถึงจะว่าก็ถือว่าดูรายการเรานี่
ถูกค่ะ
ดิฉันได้ข่าว ว่าคุณจะพาผู้ชายมาหาดิฉันสองคน
วันนี้นะคะก็จะเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องโสกาภิวัตน์
โศกาแปลว่าร้องไห้
โสกา
พิวัตรคืออภิวัตรการร้องไห้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเหรอ
ใช่ การร้องไห้ที่แบบ
มันแปลว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
อลังการให้เขามาตอบ
เอามาเรียกเข้ามาเลย
น้องแปลนธนวัฒน์ค่ะ
ครับและน้องก้าวหน้ากิติพัฒน์ครับ
เชิญเลยลูก
สวัสดีครับ
น้องแปลน
เชิญเลยครับ
น้องก้าวหน้า นี่นะคะเชิญนั่งค่ะเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
โอ้ ยหล่อจริงๆด้วยอ่ะพี่ผาด ทั้งคู่เลยอ่ะ
พี่ หล่อทั้งคู่นะหล่อทั้งคู่
ก็สวยน่ารักเหมือนกัน
เออ
นี่ เนาะ
พี่สวยยาพี่ไก่สวยพา
ฮะ
พี่ไม่เคยมา อย่ามาเดี๋ยวน้องเขาเข้าใจผิด
ตัวเอง
โส
โสกา
โสกา
กาภิ
ภิวัฒน์
ภิวัตน์คืออะไร
วัตน์คือ
อ่ะ
โสกาภิวัฒน์จะเป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้ชายแปดคนนะเด็กผู้ชายแปดคนใช่เรา
แปดคนผู้ชาย
ครับแปดคน
เป็นสองคนจาก
สองในแปด
ในแปด
แล้ว
ใช่
แล้วก็
ทำไมมันถึงแปลว่าโสกาภิวัตน์
คือเราอ่ะทั้งแปดคนจะมาอยู่ในบ้านที่มีคุณหญิงโสกาภิวัฒน์นั่นคือพี่คาวเดีย
อ่า
จักรพันธ์
อ๋อเป็นคุณ
เป็นชื่อ
เป็นคุณ
หญิง
ครับเป็นคนหญิง
หญิงเป็นคุณแม่
เป็นชื่อเจ้าของบ้า
ใช
ใช่
น
่
ครับ
อ
เขาเป็นคนร้องไห้เก่งเหรอหรือยังไง
ืม
เขาเป็นคน
<laughs> เขาเป็นคนแปลกเพราะว่า
อ่า
ถ้าสมมติใครที่ใครในบ้านที่ทำผิดหรือทำไม่ดีทำไม่ถูกใจเขา
อ่า
เขาเขาอาจ
อ่า
เขาจะ
จะตัดนิ้วได้ครับ
ตัดนิ้ว
ตัดนิ้วเด็กๆเนี่ยเหรอ
ตัดอวัยวะตัดอวัยวะครับ
อ่าใช่
ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เขาอยากตัด
ใช่ครับ
อุ้ย
ตายแล้วถ้าเกิดอยาก อุ้ย
ตัดลิ้นก็มีนะครับ
อย่า ตัดเอ้ย
เฮ้ย มีครับ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ตัดขาเนี่ยครับก็จะอาจจะมีแต่ละ
ตัดขา
เอ๊ะ
คนก็จะไม่เหมือนกัน
เดินไม่เหมือนกัน
เป็นหนัง murder เหรอฆาตกรรมเหรอ
ใช่เป็นหนังหนังค่อน ข้าง horror
Survival Horror ครับ
เป็น survival
แสดงว่าเขาเป็นจิตใช่ไหม
ใช่
ถือว่าจิตเนาะจิตหน่อยๆเนาะ
ถือว่าจิต
ใช่ใช่
ครับ
ในในในแปดตัวละครเนี่ย ทุกคนมีใครโดนไม่โดนบ้าง หรือโดนทุกคน
ก็
โดน
มีคนเดียวที่ไม่โดนครับ
มีคนเดียวทุกคนครับที่ไม่โดนคนเดียว
อย่าบอก
มีคนเดียวที่ไม่โดน
น่าดูนะน่าดูแต่วันนี้รู้ตัวใช่ไหมคะ
น่าดูนะเออ
ครับ
ว่ามาบ้านของพี่ไก่วรายุฑที่นี่ก็ไม่ไม่ต่างจากโสกาภิวัฒน์
อ่า
อันนี้ไม่ลงโทษด้วยการตัดนิ้วตัดมือนะคะ
ครับ จะตัดอะไรผมหรือเปล่าครับ
เอ อตัดอะไรคะ
ไม่อยากจะบอกเลยเดี๋ยวจะก็รู้เองว่าถูกทำโทษด้วยอะไรเออ
นี่ แล้ววันนี้เตรียมเมนูอะไรมาให้พวกเราทาน
วันนี้เป็นสปาเกตตี้ทะเลพริกเผาครับ
ว้า
ว้าวออกแนวฝรั่ง
ย ขอบอกน้ำพริกเผาของเราอร่อยด้วย
ใช่ เป็นฟิวชั่น
ค่ะ
ครับ
นะโอเคงั้นตอนนี้เราไปทำอาหารกันเลยดีกว่าครับ
ไปค่ะ เชิญค่ะ
และวันนี้น้องแปรนและน้องก้าวหน้าเราก็จะมาช่วยกันทำเมนูสปาเกตตี้ทะเลพริกเผาให้พิธีกรสองท่านได้ชิมกันนะครับอาจจะเด็ดแค่ไหนช่วงหน้ารู้กัน เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมเป๊ปซี่
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
โอเคนะคะช่วงที่สองนะคะก่อนจะไปทำอาหารกันค่ะต้องขอขอบคุณนะคะน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมค่ะและเป๊ปซี่นะคะ
แม่ประนอม
ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยใครจะอยู่ตรงเตาใครจะอยู่ตรงหั่นใครจะอยู่เป็นผู้ช่วยเดี๋ยวว่ากัน
ค่ะ ให้ทวนหน่อยนะคะเมนูวันนี้อะไรนะคะ
ได้ครับ เป็นสปาเกตตี้ผัดพริกเผาทะเลครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
สปาเกตตี
ต้องมีน้ำพริกเผา
้
ใช
ด้วยนะคะก็อยู่ที่ในมือผัดไทยแล้วเนาะน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมนะคะผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีค่ะแปรรูปอย่างพิถีพิถันเนาะ
่
เผื่อจะใส่พริกให้เผ็ดหน่อยก็เตรียมไว้
แล้วก็ถูกหลักอนามัย ผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยจ้า
เผื่อจะใช้เนยเอาไป
และพี่ไก่เราก็เตรียมวัตถุดิบไว้ให้ทั้งสองท่านดังนี้นะครับอือหือนะฮะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ลงมือทำได้เลยครับผม
เริ่มยังไงคุณ
เริ่มไงเร็ว
อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องตำอันนี้ก่อนครับ
คุณเดี๋ยวผมเป็น
ตำเหรอ
เราต้องตำ
ผู้ช่วยเดี๋ยวผมเป็นผู้ช่วย
เดี๋ยวพี่จะเอานี่มาให้หั่นก่อน
ตำพริกกับกระเทียมนะครับนี่ใส่เลย
อาลูกตำลูกมาด้วยกันหนูตำ
อ่าได้ได้ได้ มาตาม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 
ตำให้มีเรี่ยวมีแรงเออ
อ่ะตอนนี้พี่ก็จะเด็ดผักมาให้ก่อนเนาะ
เราจะได้กินฝาไปด้วย
อันนี้จะมีนี่ด้วยนะน้อง
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
แล้วหนังตอนนี้กำลังฉายอยู่เลยใช่ไหมคะ
นี่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้คำตอบรับดีไหมเอ่ย
เป็นความแตกต่างทั้งแปดคนเลยที่ไม่มีใครเหมือนกันเลยครับ
อ่อนแอมีไหม
ผมก็ผมเลยผมเองครับ
อ่อนแอ
นี่แหละคนนี้เลยครับ
ออนแอร์ใช่
เหรอหนูโดนแกล้งแน่เลย
หน้าคุณไม่น่าอ่อนแอเลยนะหน้าคุณแปลนเนี่ย
หน้าคุณหน้าโดนรังแก
เอ้าก็ประมาณนั้นแหละครับ
อืมอ้าวหอมแล้วหอม
อ่ะไงต่อไงต่อ
เดี๋ยวนะคะเราเดี๋ยวใครตายคุณยังไม่ได้
แล้ว
แป๊บนึงครับนึง
ใส่น้ำพริกเผาเลย
<laughs> ลืมใส่ของดีได้ยังไงเ
ไม่ได้
อุ้ยพี่ไก่
ออ
โอ้
แรงดีจริงเลยอ่ะ
แรงดีจัง
นะครับ
อ่าโอ้โห
ใส่อะไรก็อร่อยนะ
อ้าวใส่น้ำมันไปนิดนึงจะได้สวย้ๆ
ไอ
อืม
อีกหน่อยนึงโอเค
โอ้แล้วก็
น้ำพริกเผาตามแม่ประนอมนะจ๊ะ
ครับ
ควันมา
ใส่ไปนิดนึงเดี๋ยวมันจะไหม้
เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้วโอ้โห
อุ้ยน้ำอีกหน่อยน้ำอีกหน่อย
เติมให้หน่อยดิเติมให้หน่อยเติมให้หน่อย
น้ำอีกหน่อยน้ำอีกหน่อย
คุณก้าวหน้าคุณเติมให้ผมหน่อย
เอาคุณก้าวหน้าคุณยืนเฉย
โอ้ย
ก้าวหน้าอย่างงง
คุณยืนเฉยคุณบอกคุณจะเป็นตัวตั้งไง
ก้าวหน้าเบาไฟอีกหน่อยลูก
คุณก้าวหน้าผมมีหน้าที่เขี่ยอย่างเดียวคุณ
โอเค
มามา
เอาใส่เลยนะ
บี้หน่อยบี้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 
ได้ครับ
เอา
เออ
อุ้ย
อืมน่ากินนะ
นั่นแหละคลุกเคล้าลูกอย่าให้มันอยู่นิ่งเดี๋ยวมันไหม้ด้านเดียว
อย่าให้มันอยู่นิ่งในหนังระหว่างถ่ายเนี่ยมีอะไรที่น่าตื่นเต้นสนุกสนานบ้างอะคะ
ครับ โอ้โหเรา
ทุกสิ่ง
หรือสนุกกันแต่ทุกครั้ง
สนุกเพราะเพราะว่าเราอายุเท่าๆกันครับ
ค่ะ
มีเราอายุเท่าก็เลยสนุกแกล้งกันเล่นกันครับ
ใช่
แกล้งกันเล่นนอกเหนือจากในในหนังแล้วแกล้งกันเอง
ใช่
และเอ
ด้วย
แกล้งกันเอง
ฟเอฟเฟกต์เยอะมากเรื่องนี้
เหรอ
เออต้องแต่ละ
หรอ
ใช่
คนต้องมีเอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์กันมันใส่เอฟเฟกต์กันด้วยมันก็เลย
อย่าให้มันนิ่งอย่าให้มันนิ่ง
มีความลำบากนิดหนึ่งครับบางคนต้องแบบขา
อ๋อ
อุ้ยลูก
ขาดบางคนต้องนิ้วขาดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
เบา
ระวังโอเค
ฉันตายนะ
เอานะ
ตายง่ายนะฉันน่ะ
ว้าว
เอาคุก
โคค่ะ
มาคุก อ่ะคุณก้าวหน้าอยากคุกไหมครับอ่ะมามาไป
มามา
นี่
เอาช่วยกันน่ะช่วยกันสองคนไป
อ่ะช่วยกันช่วยกันอ่า
อันนี้งัด
พริกเผาอร่อยแน่นอน
อ่ะพริกไทยป่นนิดนึงให้หอมโอเค
ว้าว น่ากิน
หยิบเอาเลยครับ
อร่อยยังเปรี้ยวหวานมันเค็มยัง
เอาแต่ยังยัง <laughs> เอาซอสปรุงรสหน่อยดีกว่า
ซอสปรุงรสหน่อยไหมคะเอาเดี๋ยวมันจะไปตีกับน้ำพริกเผาหนูไม่ต้องเนาะ
เออ
ไม่ได้
ครับ
เกลือ
ไม่ได้
เออ
หน่อยไหมเกลืออีกหน่อยไหม
เอา
เอาเกลือไหม
ตอนครับ
อย่าเยอะนะเค็มนะโอ้ยโอ้ย
โอเค เอาให้อร่อยนะเมื่อกี้ก้าวหน้าเขาบอกเขาจะเป็นคนอยู่ใกล้กระทะนะออกมาสักไกลเลยคราวนี้คุณ
ขาดอะไร
หวาน
ขาดอะไร
เค็ม
ขาด
รสชาติเป็น
ขาดรสอร่อยเหรอ
ขาด <laughs> มันขาดหมดเลยครับ
เป็นเช่นไร
รู้ได้ไงครับ
ไม่ก็
มันขาดหมดเลยครับ
เอาขาดอะไรเร็ว
มันต้องเติมทุกอย่างอะครับผมว่า
ขาดอะไร
เอาเติมอย่าง
น้ำปลาหน่อยไหมคะอ่ะ
ครับ
บางๆเลยเหรอ
อ่ะ
อืมบางบางบางไปนิด
บางๆ
ใส่น้ำตาลไหมพี่ไก่
น้ำตาลไม่ได้ใส่เราใส่นั้นแทน
แต่แต่หวานแล้วนะครับ
ใส่น้ำพริกเผาแทนได้
หวานแล้วใช่ป่ะ
หวานแล้ว
หวานแล้วใช่ไหม
อันอันนี้น่าจะได้แล้วแหละ
อ่ะ อ่ะอันนี้น่าจะเค็มไปนิด
อ่ะ กวนเข้าให้มันเข้า
โอ้
อ้าว
ตกใจ
อ่ะชิมอีกรอบลูก
อ่ะ
ชิมอีกรอบถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวตัดมือตัดมือนะ แต่
เฮ้ย
อ่ะ ผ่านเหรอ
อุ้ย
โอเคนะเฮ
เอ้ยเริ่มใหม่เหรอ้เอ้ยเริ่มใหม่ปะเริ่มใหม่ปะ
ย
อ้าวอ้าวผัด
เฮ้ย
หอมแล้วหอมแล้ว
อันนี้ต้องตั้งราคาป่ะครับเนี่ย
กล้าตั้งเนาะ มึงให้ราคาตัวเองนี้เลยเหรอ
อ้าวเทได้แล้ว
เทยกกระทะเลยลูก
อ่าโอ้ย
หุยกลิ่นดีนะ
น่ากิน
ว้าว
ว้าว
น่ากินใครจะกินก็กิน
ดูดี อิ่มแล้ว
เพิ่มความสวยงาม
นี่อันนี้เป็น
อ่ะ
อ้าว
มอบของก่อนผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมนะคะมอบกระเช้านี้ให้เลยเป็นตำนานความอร่อยคู่ครัวทุกครัวควรจะมีอ่
จานของ
ใช่
านะคะ
ฝากไปรับประทานที่บ้านนะครับ
ใช่
ขอบคุณ
ทำอะไรก็อร่อยด้วย
ค่ะ
แม่ประนอมค่ะปรบมือเลยนะคะหน้าตาสวยแต่ นิสัยจะดีหรือเปล่าไม่รู้
รสชาติ
วันนี้
อย่างเนี้ยหน้าตาดีทั้งคู่แต่รสชาติจะดีเหมือนอันนี้ไหม
ครับ
ต้องพิสูจน์
ต้องลองต้องลอง
ต้องพิสูจน์อ่ะ
เชิญตักให้พี่ไก่เลยลูกเดี๋ยว
มาลุ้น
ตัก
พี่ตัก
ครับ
เลย
ให้เอง
พี่ผาดวันนี้พี่พูดมากจังเลยไปไปหยิบน้ำในตู้เย็นพี่หน่อยไป
จ๋า โอ้ ได้สิคะเดี๋ยวมานะคะหนูหยิบให้
แล้วเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกัน
ได้ค่ะ
สุกไม่สุกเดี๋ยวก็รู้ดูเอาเอง <laughs> พี่ผาดขอน้ำหน่อย
ได้จ้า
ถ้าคุณอยากกินเป๊ปซี่คุณก็หยิบมาหยิบมาแล้วพี่ผาดทำอะไรอยู่ล่ะ
โอ้ยใจเย็นๆค่ะมันมี
โอ้ยจะเสกคาถาให้ฉันกินเหรอจ๊ะ
มันเห่อตู้เย็นไงคะน้ำเย็นค่ะพี่ไก่ค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ
ต้องเย็นๆมาค่ะ
พี่ผาด
ลุ้นลุ้น นะครับ
เอาเนาะพร้อมไหม
พร้อมครับ
เก่งจอน
เชียร์ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ไม่เล่นอร่อยจริงครับ
อืม
ใครบอก
อืม
อ้าว
ใครบอกว่าไม่อร่อย
อ๋อ
อ๋อไม่ตกใจหมด
โอ้โหใจหาย
เธออดังเต้
ใช่พวกเส้นดีหมดเลย
เส้นดีเลยอ่ะ
รสชาติก็ดีมีเผ็ดนิดๆที่เขาใส่พริกไปตรงนั้นอ่ะ
อืม
มันทำให้ไม่เลี่ยน
อืม
เนาะ
คุณ
แล้วน้ำพริกเผามันมันทำให้ชูรสชาติขึ้นมา
อร่อยนะคะ
ครับ
อร่อยอ่าตบมือให้นี่มีอะไรนะฝากฝากกับแฟนๆ
จ้ะ
ของก้าวตอนนี้ก็ ทำร้านอาหารอยู่ครับ
ไหนว่ามา
ก็ก็เปิดร้านแซลมอนครับเป็นแซลมอนซาซิมิครับชื่อร้านว่าโอเตะแซลมอนเป็น
ครับ
Delivery สามารถเข้าไปดูทุกแพลตฟอร์มได้เลยครับชื่อร้านว่าโอเตะแซลมอนครับ
ค่ะ
ใช้เด็กเสิร์ฟไหม
ผม ก้าวเองเลยก้าวเสิร์ฟเอง
นี่ไงเด็กเสิร์ฟ
ก็
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าพี่โทรไปสั่งนี่มาส่งถึงบ้านเลยไหม
ได้ไหม
เสิร์ฟครับ
ว้าโอ
ครับ
ค่ะฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วย
เค
ครับ
ค่ะแล้วน้องแปนล่ะ
ครับ ของผมก็มีทำธุรกิจเล็กๆครับ
อะไร
ค่ะ
ทำพวกแบบสิ่งพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับฉลาก
อ๋อเหรอ
ใช่
เช่นอะไร
อ๋อถึงชื่อแบรนด์งานออกแบบอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมโอ
ใช่ใช่
เช่นอะไรอะลูกให้ชัดเจนหน่อย
เค
ก็สมมติเป็นฉลากสติกเกอร์อะไรเงี้ยครับหรือว่าใครเปิดร้านอาหารก็ใช่
อื มผลิตภัณฑ์
พี่ผัดขายแตงโมสมูทตี้ได้ไหมทำ
พี่ผัดขายน้ำแตงโม
ได้ครับ
สติกเกอร์แตงโมสมูทตี้ได้ไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
เออสมูทตี้พี่พี่ผัดขายสมูทตี้
อยากรวมกิจการด้วยกันไหม
<laughs>
ชวนมาอยู่
น้องอาจจะกลับไปคิดดูก่อน
เออ
วันนี้อาหารอร่อยมากแล้วก็พูดคุยกันสนุกสนานแล้วก็
ค่ะ
ฝากแฟนๆละครไปดูนะครับโศกาภิวัฒน์นะ
ที่ร้านฝาก ภาพยนตร์
โสกาภิวัฒน์
คะต้องไปดูให้รู้แล้วมาบอกเราว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะวันนี้พี่ก็ขอบคุณน้องๆสอง
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
คนมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ะน้องแปลนและน้องก้าวหน้า
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงในทิพยประกันภัย
สวัสดีค่ะวันนี้ไก่ไก่วรายุฑมีอะไรมาแนะนำกับแฟนๆรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะคือไก่วราปริศนาฮาร์ทเซรั่มค่ะเนื้อเซรั่มบางเบาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาก่อนแต่งหน้ามีส่วนช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและดูเรียบเนียนเครื่องสำอางเกลี่ยง่าย ดูติดผิวอย่างเป็นธรรมชาติไม่แห้งและไม่เป็นขุยค่ะมีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะ ใบหน้าดูกระจ่างใส ข้อสำคัญมีสารสกัดสี่อย่าง หนึ่ง เมลาซิโลมีส่วนช่วยเรื่องหน้าแลดูกระจ่างใสไฮยาลูโรนิกเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวสารสกัดจากใบชาเขียวมีส่วนบำรุงผิวให้แลดูสุขภาพดีเจเดมิสมีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะอยู่ในไก่วราเซรั่มตัวนี้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้ไก่ก็มีโปรเด็ดเด็ดโปรดีๆมาให้กับแฟนรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะโปรพิเศษฉลองครบรอบหนึ่งปีซื้อหนึ่งชุดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าซื้อสองชุดลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าซื้อสามชุดเหรอคะลดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เท่านั้นสิ่งที่คุณจะได้รับเซรั่มหนึ่งขวดพร้อม box set หนึ่งเซตหนึ่งกล่องประกอบด้วยอะไรรู้ไหมคะ หนึ่ง ลีฟกอสเจลล้างหน้าหนึ่งชิ้น ช่องทางการสั่งซื้อเหรอคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หรือ add ไลน์ไก่วราค่ะส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อค่ะโปรพิเศษฉลองครบรอบหนึ่งปีซื้อหนึ่งชุดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าซื้อสองชุดลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าซื้อสามชุดเหรอคะลดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เท่านั้นช่องการทางสั่งซื้อเหรอคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หรือ add ไลน์มี add ด้วยนะคะไก่วราส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อไก่วราเซรั่มค่ะ
นะคะช่วงนี้ช่วงที่สามค่ะ
ช่วงแต่งตัวมากินค่ะ
วัน นี้ก็แต่งเกือบเต็มแล้วนะ
ยังค่ะเดี๋ยวเต็มกันนี้
เต็มกว่านี้อีกเหรอคะ
แน่นอน
ช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดย Life Free ค่ะ ทิพยประกันภัยค่ะ
ค่ะ
ช่วงแต่งตัวมากิน
ค่ะวันนี้จะแต่งอะไรดีนะเขาบอกร้านคุณเอียดชาววัง
วิต้องผ้าถุงไหมอะผ้าอะไรผ้าโจงกระเบนไหม
ไม่เราไม่บอก
ว้าย
ไว้ให้ท่านผู้ชมคอยชมอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็รู้ว่าไก่จะแต่งอะไรนะคะขอไปก่อนนะคะคุณ
นะคะ คุณไก่คะแต่งตัวสวยๆนะคะคุณผู้ชมรอดูอยู่นะคะ
ค่ะ
โอ้โหแม่หญิงการะเก
โอ้ย
ด
มายืนหลงยุคอะไรอยู่ตรงนี้
โอ้ย
โอ้ยอะไรยันหล่อนฉันไม่ได้หลงยุคอย่างอลหม่านจานใหม่ค่ะเด็ด็ค่ะช่วง
ป้า วันนี้ จานใหม่เด ดค่ะ แต่งตัวมากิ
วันนี้เรามาร้านอะไรคะคุณมาวิน
น เรามาร้านคุณเอียดชาววังนะคะเพราะวันนี้ค่ะเขามีเมนูเด็ด
เมนู เมนู
เมนูล่าเตียงแม่การะเกด
ล่าเตียงเหรอ
อ่ะ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติรักเราห่างกัน
แต่งตัวมากินของแท้แต่ตอนนี้ค่ะต้องเจอเจ้าของร้านก่อน
ค่ะ ค่ะ
ร้านคุณเอียดชาววังก็ต้องเจอคุณเอียดสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะแม่เอี
ค่ะ
ะยินดีต้อนรับค่ะ
ยดค่ะหน้าร้านก็สวยงามแล้วดูอบอุ่นจังเลยคุณ
สวยงาม อืม
เหรอคะ
แม่ค่ะวันนี้จะทำอะไรให้แกรับทานคะ
ล่าเตียงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลาเตียง
โอ้โห
อยากเห็นแล้วว่า
เป็นเป็นเมนูของวรรณคดีไทยตั้งแต่รัชกาลที่สอง
ล่าเตียงเป็น ใช
โอ่
ของ
้
ลองชิมนะคะ
โบราณ
ได้เลยค่ะ
ต้องชิมเลยค่ะอ่ะนั้นคุณแม่พาไก่ไปเลยค่ะ
ไม่ว่าอยู่แห่งไหน ดังเรามีสายใย
แม่ขาเอ่อที่จะให้ไก่ทานอันนี้คือราดเตียง
ค่ะอาหารวรรณคดีไทย
ที่ไปที่มายังไงไหน
และหาทานยาก
ขอถามนิดนึงอาหารที่เนี่ยมีอะไรบ้าง
มีอาหารสี่ภาค
สี่ภาคแล้วภาคกลางนี่คือมีเป็นอาหารภาคกลางในในยุคตั้งแต่โบราณรัชกาลที่สองที่แม่บอกใช่ไหมครับเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลาดเตียง
ปิ้งอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่แหละคุณแม่ขาราดเตียงแม่อธิบายนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เอ่อไส้ลาดเตียงนะคะทำจากอกไก่
ค่ะ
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 อ่าแล้วก็แล้วก็กุ้งสับโปรตีนแน่นๆเลยค่ะแล้วก็จะ
ค่ะ
อืม
มีผักสามสี
ค่ะ
อร่อยค่ะทานกับน้ำอาจารย์อร่อยอร่อย
อ๋อ
โอ้โหคุณอุ้ยขาคุณอุ้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ช่วยอธิบายน้ำพี่ไก่หน่อยค่ะอันนี้
อ่ามีน้ำด้วยคุณ
ได้เลย
คือ
อุ้ย
ค่ะ ของพี่ไก่จะเป็นชื่อเมนูว่า coconut มัทฉะเอสเปรสโซ่
ค่ะ
ก็คือมีส่วนผสมของมัทฉะแล้วก็มีกาแฟ
อืม
แล้วที่สำคัญน่ะนมมะพร้าวอันนี้เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเรา
ค่ะ
ซึ่งใช้น้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คุณไก่ลองจิบ
ค่ะส่วนของพี่มาวินก็จะเป็นอ่าเป็น fruity black coffee จะมีส่วนผสมของน้ำผลไม้สดชื่นไหมคะ
สดชื่นมาก
ใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะมา
แต่ตอนนี้เราต้องมาล่ากันแล้วค่ะ
มาราดเตียงกันละค่ะ
คุณการะเกดค่ะเราต้องมาล่ากันละ
ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีความหวานบางๆละมุนอะ
ละมุนเลยใช่ไหมละมุน
แล้วพอเวลาเจอกับอาจารย์ที่มีความเปรี้ยว
ค่ะ
มันก็ขับขึ้นมา
ค่ะมันจะชูรสขึ้นมาทันทีเลย
ชูรสขึ้นมาทันที
ค่ะ
คุณแม่ค่ะคุณอุ้ยค่ะต้องถามนิดนึงว่าร้านนะคะคุณเอียดสังวังตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดแจ้งวัฒนะซอย สิบสอง ค่ะ
ค่ะเปิดวันไหนบ้าง
อืม
เปิดทุกวันค่ะสิบโมงถึง
ทุกวัน
สามทุ่มค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตฝากเบอร์โทรร้านนะคะ
ได้เลยได้เลยค่ะคุณอุ้ย
ได้ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก สอง หก ห้า ค่ะ
แล้วเห็นคุณแม่บอกที่ห้องเนี้ยเป็นห้องสำหรับจัดเลี้ยงใครอยากจะจัดสังสรรค์จัดเลี้ยงได้เลยใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
คุณแม่
ทั้งหมดเรามีสี่ห้าห้องด้วยกัน
มี สี่ห้าห้องด้วยกันเลยใช่ไหมคะขอบอกอันนี้แค่จานแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูจานต่อไปว่ามีอะไรอีก
อุ้ยมาอีกแล้วค่ะพี่ไก่
มาอีกแล้วคุณอุ้ยค่ะอันนี้จะเรียกว่า
อันนี้เรียกว่าเมนูเต้าหู้ดำผัดคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยค่ะ
โอ้โห
ขอบอกนะคะ
ค่ะ
เพิ่งเคยทานเป็นครั้งแรก
อืม
ค่ะ
ต้องชิมเลย
เต้าหู้ดำ
เอาข้าวสักสองเม็ดเนี่ยอร่อยไหม
นะ
ไม่อร่อยก็โกหก
<laughs> อร่อยมากเลยอะค่ะ
อร่อยฮะ ผักคะน้า กรอบกำลังดี
อืม
เจอกับหู้ที่นิ่มและกับน้ำมันงา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่มันมีรสหวานของมันในตัว
ค่ะ
มันทำให้ลงตัวพอดีเลยค่ะ
อืม
อืมคุณช่วย
บอกมาว้าย
นำเสนอแกงส้มนั้นหน่อยเร็ว
อันนี้ค่ะ
อันนี้อ่ะอีกอันหนึ่งค่ะคุณอุ้ยค่ะคือ
ดูค่ะ
แกงส้มแกงส้มหน่อไม้กระเชียงปู
ขอน้ำมาซดหน่อย
ปูแน่น
อ่าโอ้โหปูแน่นมาก
ปูแน่นค่ะเห็นแล้วค่ะ
ๆค่ะ
น้ำข้นคลั่กเลยค่ะ อื้อหือ
กันเชียงปูเนี่ยพอกินเข้าไปเนี่ย มันมีความน้ำแกงส้มมัน
มันจะดูดน้ำ
ค่ะ
ซึมดูดเข้าไปหมดเล่ย
แกงใช ใช่ค่ะ
ดูดูการตักแล้วก่อนแล้วเข้ากันมากกันหน่อไม้อ่ะ
มาวีน
ค่ะค่ะ
มาซดซดอะไรอ่ะอายเขาบ้างสิ
ก็มานั้นหน่อย
อายเขา
นานๆจะกินแกงส้มรสเด็ดขนาดนี้อ้าวโอเคโอเค
อายเขาเดี๋ยวไปกินหลังไมค์ของหวานมาแล้ว
เอา
ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือดาวล้อมเดือนค่ะ
ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็จะส่วนอันนี้ล่ะคะ
อันนั้น
อันนั้นจะเป็นเอ่อบัวลอยทรงเครื่องค่ะ
โอ้มีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เลย
ระวังร้อนนะคะ
ที่ร้านใช้กะทิสดค่ะ
ร้อนมาก
เนาะนุ่มละมุน
บางคนบอกว่า ขนมไม่ต้องหวานไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันต้องมีความหวานแบบขนมแต่ไม่ได้หวานปี๊ดจนเกินเหตุอันนี้หวานแบบขนมที่หวานอันนี้คือ
อืม
อันนี้เค้กกาแฟอัลมอนด์ค่ะ
ค่ะอันนี้ล่ะคะ
เห็นไหม
เค้กมะพร้าวค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ เค้กแครอท
แต่ต้องบอกก่อนนะคะ
มา
ค่ะ
เบเกอรี่ที่นี่ฝีมือโดยคุณอุ้ย
ใช่ค่ะ
อ่า
ชิมเลยนะคะ อืม
อร่อยไหม
เค้กแครอทดูเลิศ แล้วก็มี texture ข้างในกรุบกรุบกรุบ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากเป็นไงคะคอฟฟี่
ค่ะ
กาแฟนี่หอมขึ้นจมูกเลย มันตีขึ้นมาเวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ย พุ่งออกมาอย่างนี้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดต้องปรบมือให
ปรบมืออ้ย่างเดียวไม่พอเพราะว่าร้านนี้อร่อยจริงจนต้องมอบป้ายการันตี
อร่อยจริง ต้องพระเจ้าไม่การันตีให้
พร้อม ลายเซ็นของพี่ไก่วรายุฑค่ะ ร้านคุณเอกชาววังนะคะวันนี้นะคะรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดของเรามาเยือนค่ะรับรองความอร่อยเด็ดค่ะมอบป้ายการันตีนะคะคุณแม่เอียดค่ะ
ค่ะ เด็ดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แม่การะเกดขอบคุณมาก
ค่ะคุณแม่เอียดค่ะ มาแล้วค่ะ
แม่นกยูง
ขอ ขอบอกว่าอิ่มหมีพีมันมาก
ชาววัง
แล้วเขาฝากบอกด้วยว่าคุณผัดไทยอยากให้คุณผัดไทยไปเองถ้าฝากอาหารมาเดี๋ยวคุณผัดไทยไม่ไป
ไม่พี่อาหารแบบนี้ผัดว่าต้องไปกินที่นั่นสดๆนะคะ
ต้องไปทานที่นั่นนะคะแล้วอย่าลืมนะคะถ้าคุณมีเพื่อนมีเจ้าของร้านเพื่อนสนิทส่งมาว่าเราให้ไปชิมร้านไหนเดี๋ยวเราจะพุ่งไปทันทีเลยค่ะ
แล้วไม่ได้พุ่งธรรมดานะคะพุ่งไปแบบแต่งตัวมากินเลยล่ะค่ะ
แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้คุณ
นะคะ หมดเวลาแล้วไม่เป็นไรค่ะอีกหกวันเจอกันนะคะเพราะว่าเราจะกลับมาทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะเวลา
ค่ะ ค่ะ
แปดโมงสิบห้า ทางช่องสามกด
ก็สามสามวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสำหรับแล้วพบกันกับรายการ
สามสิบสามค่ะ จ้ะ อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะสวัสดีค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ในละครมีความสำคัญเป็นตัวแปรแต่วันนี้เอาตัวแปลกมา
ใช่ครับ ตัวแปลกตัว secret อันนี้เพื่อนครับ
ตัว secret ค่ะ
น้องน้องน้องเลย
จะมาทำเมนูอะไรให้พวกเราทาน
เออ
ข้าวผัดกุ้ง น้ำพริกเผา ไข่เค็มครับ
เฮ้ยฉันไม่มั่นใจเธอละเพชร
ช่วยช่วย ไม่ต้องมั่นใจเพชรเรายังไม่มั่นใจตัวเองเลย
หั่นยังหั่นยังไงคะ
อย่างนี้นะนี่นะ
อ่า
ไอเรามันสวยจนหนอนขึ้น
มีความหอม
อืม
อร่อยเขย่าวิ
อร่อยจริงนะอร่อยนะเออค่ะ
มีแกงเหลือง
ค่ะ
มังคุดคัดไหลบัวปลาจาระเม็ดดำ
คือไก่เป็นคนชอบทานมังคุด
ค่ะ
แต่ยังไม่เคยทานมังคุดเป็นของคาว